ไม่มีใคร เปลี่ยนกฎธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือพุทธศาสนา เพียงแต่นำกฎธรรมชาติเนี่ยมาใช้ประโยชน์ของตนเท่านั้น อันนี้ก็ อยากจะเป็น EP ที่ขอย้ำลงไปอีกทีหนึ่งในส่วนที่ผู้ที่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ พุทธศาสนาดีกว่าวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ดีกว่าพุทธศาสนา มันไม่ได้เป็นอะไรดีอะไรไม่ดีกว่ากันอย่างนั้นนะ ทั้งสองอย่างเนี่ย ก็เป็นการค้นพบ กฎวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ค้นพบกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝนตกเนี่ยไม่รู้จะเสียงจะได้ยินชัดหรือเปล่าไม่รู้ก็ใครก็ห้ามมันไม่ได้ ธรรมของหลวงพ่อก็มาพอดีก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าปล่อยออกไปก็อาจจะ เป็นทำเป็นแบบอื่นไปอีกนะก็จะ อัดไปทั้งฝนตกนี่แหละ